รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
สวัสดีค่ะ ชาวชิมไปทั่วโลกทุกท่าน เราก็มีความอร่อยมาแนะนำคุณนักชิมกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยสุดยอดนักหาความอร่อยอย่างลุงอ้วน ร้านจะอร่อยเด็ดแค่ไหนตามลุงอ้วนไปเลยค่ะ
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี เซลฟี่คมชัดทุกโมเมนต์ The Icon Group
เรามาบางรักแล้วเนี่ยร้านแรกเลยจะขาดไม่ได้คือร้านโจ๊กร้านโจ๊กนี่คือร้านโจ๊กปริ้นบางรักซึ่งบอกเลยว่าร้านเนี่ยลงกินมานานมากแล้วนะฮะคือร้านที่เขาเปิดมาหกสิบปีแล้วเนี่ยฮะร้านโจ๊กปริ้นบางรักจากที่ลุงกินมาเนี่ยประมาณหลายสิบปีเขาเปิดมาหกสิบปีลุงก็น่าจะกินมาสักสามสี่สิบปีนะฮะจากตรงนี้ เจ๊พรเพนคุณพรเพนเจ๊เพนเรียกได้หมดเป็นโจ๊กปริ้นรุ่นที่สามใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ รุ่นสามค่ะ
อยากจะทราบว่าเอกลักษณ์ของความเป็นปริ้นเนี่ยคืออะไร
ก็หมู เอกลักษณ์หมู แล้วก็โจ๊กละเอียดค่ะ
โจ๊กละเอียดหมูอร่อยแล้วทำไมที่เขาบอกว่าเอ้ยโจ๊กปริ้นจะต้องมีกลิ่นไหม้
อ่ามันเป็นเอกลักษณ์ของร้านโจ๊กปิ้นอยู่แล้ว มันจะมีกลิ่นควันหอม
จะมีกลิ่นข้าวไหม้แต่มันไม่ได้ไปไหม้ในหม้อนะบทเข้าใจนะมันไหม้อยู่นอกหม้อมันไหม้อยู่ที่เตานะแล้วลุงโคตรชอบเลยเพราะอะไรรู้ไหมโจ๊กหมูที่เนี่ยเขาใช้ก้อนใหญ่แล้วเจ้เขาได้บีบกูมองเนี่ยหลายๆปีเพราะเจ้ทำทีละน้อยๆหม้อหนึ่งกี่ชามสองชามสามชาม
อดีตนั่นน่ะใช่แต่ปัจจุบันไม่ได้แล้ว ปัจจุบันไม่ทันหม้อหนึ่งก็ประมาณสิบชามแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็พัฒนากันไปเพราะว่าไม่งั้นลูกค้ารอคิวยาวไม่ไหว รบกวนแจ้ซึ่งยุ่งยุ่งอยู่หน้าร้านมานั่งคุยมานั่งเล่ากันซึ่งปกติแล้วเรารู้จักกันมานานแล้วถามแบบเบสิกเลยร้านตรงนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
ก็ประมาณ หกเจ็ดสิบ ปีแล้วค่ะ คือตั้งแต่สมัยแม่ย่ากับพ่อแฟนนี่เขาเข็นรถไปขายหน้าวัดแขก แล้วก็ต่อมาก็มาขายตรงหน้าโรงหนังปริ้นก็เลยตั้งชื่อโจ๊กเป็นโจ๊กโรงหนังปริ้นเอาตามโรงหนังเลยค่ะ
ใช่ อ๋อโรงหนังโจ๊ก จำได้เรามากินโจ๊กเป็นที่ต้องนั่งรอเป็นชั่วโมงชั่วโมง
ใช่เตาถ่านค่ะ ต้มทีละชาม
เราทาน ใช่ไหมทีละชามแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้แล้ว
ค่ะเดี๋ยวนี้ ไม่ทันแล้ว
ขอทีละสิบชามแต่รสชาติเหมือนเดิม
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะเอกลักษณ์ก็คือหมูชิ้นโตๆ
อย่างนี้
โจ๊กละเอียด แล้วก็เวลาผูกโจ๊กนี่ก็เป็นเชือก
โจ๊กที่แล้ว
ไม่ใช่หนังยางอ่าเป็นเอกลักษณ์ของร้านโจ๊กปริ้นเลยค่ะ
เชือก ไม่ใช่หนัง อ๋อเป็นเชือก
นี่ค่ะ อันนี้คือเอกลักษณ์ของโจ๊กปริ้นบางรักค่ะ
ไม่ได้ผูกยางนะฮะผูกเชือกเชือกฟางแล้วก็ขายดิบขายดีขายวันหนึ่งกี่รอบอะ
สองรอบค่ะ รอบเช้า เอ่อ หกโมงเช้าถึงบ่ายโมง แล้วก็รอบเย็นบ่ายสามโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ ถ้าหมดก่อนก็เก็บก่อนนะคะ
เมนูที่ลุงสั่งนี่คือเกาเหลาอย่าคิดว่าเกาเหลามีเฉพาะก๋วยเตี๋ยวนะโจ๊กก็มีฮะที่ร้านเนี่ยเขามีขึ้นเมนูไว้เลยเกาเหลาโจ๊กคือความหมายคือข้าวนิดเดียวให้มันมาเคลือบหมูเท่านั้นเองฮะข้าวไม่เยอะลุงมาที่นี่ลุงก็จะสั่งแบบนี้คือเป็นเกาเหลาทานคู่กับปางโกเขาทอดอยู่ข้างร้านเนี่ยฮะฉีกใส่กิน นี่ฮะมีเป็นตัวเนื้อโจ๊กไข่ที่นี่ก็เป็นออนเซ็นมันมีไข่เยี่ยวม้าหมูเขาที่นี่ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่เลยอะ ความเป็นหมูของที่นี่นะหมูหยาบนะแต่ไม่แข็งนุ่มมันไม่ใช่เหมือนเป็นลูกชิ้นแล้วก็ไม่ใช่เหมือนหมูเด้งมันก็เป็นหมูสับซึ่งสูตรของเขาบอกว่ากินแล้วอร่อยลุงมาที่ไรลุงก็เนี้ยสั่งพิเศษหมูสับหมูสับกินเพลินๆเล่นอร่อยดี หลังจากกินโจ๊กเสร็จแล้วเนี่ยร้านโจ๊กเนี่ยมันอยู่ปากซอยโรงหนังปริ้นซึ่งตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นโรงแรมไปเรียบร้อยแล้วครับซึ่งบอกเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยโรงหนังปริ้นเนี่ยเป็นโรงหนังชั้นสองหนังที่จะมาฉายรุ่นลุงที่มาดูคือจะฉายสองเรื่องควบต่อไปกิจการเริ่มคนดูน้อยลงก็เลยเริ่มเป็นฉายสามเรื่องควบเพราะตอนนั้นแบบว่าโรงหนังเยอะแยะเลยถ้าไม่ได้สู้ด้วยวิธีเอาหนังดีๆมาฉายแปลกๆมาฉายก็จะสู้กันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยมีหนังอ่าหนักๆเข้าวันดีคืนดีเอาหนังเอ็กเข้ามาฉายจนวันหนึ่งที่ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีก็ปิดตัวเองลงกลายเป็นโรงแรมภายในเนี่ยเขาแบ่งจัดเป็นห้องให้เรียบร้อยแต่ก็ยังเป็นธีมของโรงหนังอยู่ครับ
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอ
โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านบรรยากาศที่ลุงเคยมากินนานแล้วโอ้แล้วครับสวัสดีนะครับนี่คือคุณ
สวัสดีครับ เก่งครับ
คุณเก่งเนี่ยเป็นทายาทเจ้าของร้านรุ่นที่สี่เดี๋ยวคุณเก่งยังถามนิดนึงว่าร้านเนี่ยเปิดมาทั้งหมดได้กี่ปีแล้วเอาได้ฟังจากปากคุณเก่งเลย
ครับ จริงปีนี้ก็ เจ็ดสิบสามปีแล้วครับ
เจ็ดสิบสามปีใช่ไหมฮะแล้วยังมีความอะไรที่เป็นว่าขายตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เปิดร้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าลุงเคยทานมาก่อนแล้วคนสมัยก่อนมาก็จะชื่นชอบขนมปังหัวกะโหลกขนมปังไส้แล้วก็ขนมหน้าแตก
ขนมหน้าแตกนะฮะนี่
นี่นี่อย่างตัวนี้เลยครับเหลือแค่สองแถวแล้วขนมปังกะโหลก
อันนี้คือขนมปังกะโหลกนะซึ่งมันแตกต่างกับขนมปังทั่วๆไปก็คือเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเลยขนมปังแซนด์วิชเห็นไหมแต่เจ้ากะโหลกเนี่ยมันจะกลมๆบางที่เขาก็จะทำเป็นเป็นก้อนๆเป็นชิ้นๆ
แซนด์วิช เป็นชิ้นๆของเราก็ทำเหมือนกัน
ก็ยังมีขายอยู่ที่นี่ฮะคือเรียกง่ายๆเลยขนมปังกะโหลก
แล้วก็นี่เลยที่ว่าหาทานยากมากๆแล้ว
อันนี้ ใช่เลยเนี่ยหน้าแตกซึ่งบอกเลยว่าไม่ค่อยมีใครทำขายแล้วแล้วก็มีอะไรอีกเมื่อกี้เห็นเห็นแวบๆอะไรหมูแดง
โอ้หมูแดงจริงๆหมดแล้วตอนนี้อยู่ในเตาลุงอ้วนสนใจไปดูข้างในครัวเลยไหมครับ
ได้เดี๋ยวอยากเข้าไปดูในครัวด้วยนะมาบุกปั้นเล่ทั้งทีเลย
ได้เขากำลังทำกันอยู่ ได้ครับ
เห็นว่ามีทีเด็ดในครัวข้างในงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพาผมเข้าไปดูหน่อยครับ
ได้ครับ
โอเคเจอแล้ว
อ้าวเจ๊เหมียวพอดีเลย
ใหญ่โตมากเลยนี่คือ
เจ๊เหมียวครับ
เจ๊เหมียวสวัสดีครับเจ๊เหมียวคือใคร
เราอยู่ที่นี่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆ
เกินห้าสิบปีแล้วครับ
อ๋อ เกินห้าสิบปีอ้าวแล้วแล้วสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีการเรียนเบเกอรี่อะไรแล้วเจ๊เหมียวทำยังไง
ไม่ได้เรียนสมัยก่อนแค่ดูเขาซื้อตัวอย่างมาให้ดูแล้วก็ทำนั่งทดลองไปทำไปจนหลายๆคนกินโอเคอร่อยก็ทำออกมา
อ่า ไม่ต้องไปเรียน
ไม่ได้เรียน
ด้วยตัวเองมองศึกษาโอ้สุดยอดพอเจอเจ๊เหมียวปุ๊บเหลือบไปดูข้างหลังนี่ดูบนฟาร์มอลังการมันขลังขังยังไงรู้มีที่เด็ดอะไรเจ๊เหมียว
ยัง เดี๋ยวจะพาไปดูเตาตั้งแต่สมัยก่อนที่เราทำ
รุ่นแรกเลย
รุ่นแรกเลย
เตาแรกของป้าเล่เลย
ใช่
งั้นเดี๋ยวช่วยพาผมไปดูหน่อยครับ
ได้
โอ้ทำไมมันใหญ่โตงี้เนี่ย
ซึ่งสมัยก่อนนี้ยังไม่มีเตาไฟฟ้ามีเป็นเตาแก๊ส
ใช้มานานยัง
ใช้มากว่าห้าสิบกว่าปีแล้ว
ห้าสิบปีครับเตานี้อยู่คู่ตั้งแต่ปั้นเล่รุ่นแรกๆเลยจนทุกวันนี้ใช้อยู่ไหม
ก็ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็ยังอบอยู่
ใช้อยู่นะ ยังอบอยู่นะฮะอันนี้
ใช่อบได้
โอ้ว้าวอบได้นะใช้อยู่ สมัยก่อนเนี่ยที่มากินอร่อยอร่อยอร่อยประจำสี่สิบปีที่แล้วก็คือไอ้เตา
เตานี้แหละเตานี้
ใบนี้ใช่ไหม แล้วต่อมาเป็นยังไงต่อ
ต่อมาสมาสมัยใหม่หน่อยก็มีเตาไฟฟ้า
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้มีทั้งไฟฟ้าและมีทั้งแก๊สซึ่งเรากำลังอบอยู่
ครับ ว่ากำลังอบอยู่เลย
อบขนมปังกรอบแบบโบราณ
ขนมปังกรอบโบราณเลยใช่ไหมฮะ
ใช่สมัยก่อนนี้ไม่รู้จักนั่งสไลด์ก็เลยใช้เปลือกขนมปังมาอบ
ก็หมายถึงไอ้ขอบขอบรอบๆใช่ไหม
ใช่ขอบขอบสี่ด้าน
เลาะมาสี่ด้านเลยแล้วมาตัดเป็นอย่างนี้ทาเนย
ใช่
ขอชิมได้ไหมเนี่ย
ได้ลองชิมดู
โอ้โ
มันจะกรอบๆหวานๆมันๆ
ร้อนๆเนี่ย
นี่ครับเห็นไหมฮะข้างหน้ามันจะเป็นเนยนะแล้วก็น้ำตาลข้างหลังก็ยังมีเป็นความหนังของขนมปังกรอบแต่ว่าไม่ได้กรอบแบบยุ่ยบางที่กัดเข้าไปเด็ดนิดเดียวเราแตกทั้งแผ่นไม่ไม่ฮะอันนี้ถือว่าสุดยอดเลย
น้ำตาล
อืมกรอบเต็มปากเต็มคำเลยขนมปังอย่างเงี้ยนะที่เห็นทั่วๆไปแต่เขาไม่ได้ใช้ขอบอย่างนี้นะก็เอาแผ่นใหญ่ไปสไลด์แล้วไปอบแล้วมันจะไม่บางสังเกตนะขนมปังเนยนมกรอบเนี่ยมันจะไม่มีบางแต่นี่บางใช้แบบขอบขนมปังมาแล้วอร่อยน่ากินมากแล้วมีทีเด็ดอะไรอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปดูตีหน้าแตกให้ดู ซึ่งเป็นหน้าแตกกุ้งแห้ง
กินจากเตาสดๆร้อนๆเลยฮะอันนี้อันนี้เป็นอะไร
อันนี้ หน้าแตกกุ้งแห้ง
หน้าแตกกุ้งแห้ง
กับหวานเม็ดมะม่วง
นี่ครับหน้าแตกกุ้งแห้งเขาใช้กุ้งแห้งมาผสมนะผสมกับงาดำที่โรยตะกี้นะฮะ
โรยงา
ก็ลองดู
มันมันจะกรอบ
อ่า นี่ฮะมันจะกรอบตะกี้เห็นเขาผสมกุ้งแห้งแล้วน่ากินมากฮะ อืมกุ้งแห้งมาเลยเนี่ยยิ่งกินยิ่งยิ่ง texture ของกุ้งแห้งเข้ามาเต็มปากเลยอีกอันหนึ่งที่นี่หน้าแตกเหมือนกันแต่เป็นหน้าแตกหวาน
รสหวาน
ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ไหนๆลุงก็เข้ามาหลังครัวแล้วบังเอิญอันเนี้ยเขาเสร็จพอดีร้อนๆหอมเลยเรียกว่าขนมปังกะโหลกทำไมเขาถึงเรียกขนมปังกะโหลก
เพราะสมัยก่อนไม่รู้จักว่าพิมพ์สี่เหลี่ยมมีฝาปิดก็เลยทำยาวๆแล้วก็จับใส่บางคนชอบเป็นก้อนๆสี่ก้อนก็เรียกเป็นว่าขนมปังหัวโตไอ้นี่เขาก็เรียกว่าขนมปังหัวเรียบ
ใช่ เปรียบเทียบคือสมัยก่อนเบเกอรี่บ้านเรายังไม่มีไอ้ฝาปิดกล่องมันมีแต่กล่องเปิดสี่เหลี่ยม
ใช่ ใช่ใช่
พอเปิดมาปุ๊บข้างบนเนี่ยมันก็จะฟูขึ้นมาแล้วถ้าบางทีมันเป็นหย่อมหย่อมหย่อมก็คือเอาเป็นลูกๆใส่แล้วมันไปติดกันข้างในเข้าใจแล้วนี่แหละเขาเรียกขนมปังกะโหลกขอชิมได้ไหม
ใช่ ได้ได้เดี๋ยวจะตัดให้ชิมเลยเพราะขนมปังเรายังเป็นแบบโบราณใช้แป้งหมักอยู่
อันนี้คือขนมปังกะโหลกสมัยเด็กๆเนี่ยผมจะชอบนิยมกินอย่างก้อนแล้วเวลากินเขาไม่ได้ว่าแบบผ่าสไลด์ไม่มีเขาอย่างนี้ครับอันนี้เป็นของผมแล้วนะนี่ อย่างนี้ครับขยุ่มจิ้มกับนมจิ้มแบบสังขยาสมัยเด็กๆกินอย่างนั้นแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเขาเอาไปหั่นอีกทีเป็นแผ่นแล้ววางน้ำแข็งใส
อ่าใช่เขาจะตักเฮลูบอยลาด
โรยน้ำแดง วิถีชีวิตเด็กบ้านนอกลุงเคยเจอเคยกินมาแล้วหลังจากนั้นก็พัฒนามาเยอะแยะเลยใส่น้ำแข็งใสเติมนมในถ้วยเขาก็เรียกว่าจัมบะอ่าใช่ไหมถูกต้องไหมนี่แหละส่วนมากที่ผมเห็นจิ้มแกงเขาจะให้เป็นกะโหลกเอาไปจิ้มแกงกะหรี่เอาน้ำปังดึงออกปุ๊บไปจิ้มน้ำกะหรี่อันนี้ก็สูตรลุงที่บอกแล้วจิกออกมาแล้วทำไมจิ้มนม
ใช่ ใช่
อร่อยมาก อันนี้เนี่ยนะฮะคือตำนานของปั้นลี่เลยที่ลุงบอกแล้วว่าทำไมลุงต้องมาปั้นลี่ปั้นลี่เนี่ยเป็นเบเกอรี่เจ้าแรกๆของกรุงเทพของเมืองไทยเขาเปิดมาประมาณเจ็ดสิบกว่าปีเพราะฉะนั้นมันจะมีความเก่าแก่อาหารเก่าแก่และก็พอมาณปัจจุบันนี้ลูกชายคือคุณไก่ก็นำความสมัยใหม่เมนูใหม่คือคนรุ่นใหม่ที่ adapt มาไม่ได้ทิ้งไว้ว่าแค่ขายเบเกอรี่เท่านั้นครับ
ชิมไปทั่วโลก